สวัสดีครับวันนี้ nontok อยู่ที่ส่อง ไอ ดีชาวบ้านอีกแล้วนะครับ อี พี ที่สองร้อยยี่สิบสี่นะครับ ก็อันนี้มาที่เล่าไว้ อี พี ที่แล้วนะ ว่าลัดคิวเข้ามา ก็วันนี้ก็มาใช้นี่นะครับ ไอ ดี นี้เขา request ไปว่าอ่า ขาดอะไรไปหรือเปล่า แล้วก็อยากติอะไรได้เต็มที่เลย โอเคครับ ก็คงจะไม่มีที่ติอะเนาะ <laughs> เรียกว่าแนะนำกันดีกว่านะครับ ไอ ดี นี้ วี ไอ พี สิบสอง นะครับ เห็นนกวายแดงแล้ว วี ไอ พี สิบสอง Level Master สองร้อยสามสิบสาม เป็น ไอ ดี กลางเกมนะครับ ก็ต้องดูชุดก่อนว่า V สูง อ่า โอเค โอเค ก็เหลืออยู่สองชุดนะครับ ชุดนี้มันต้องเติม ไอชุดเนี้ย เวลาเติมนะครับ แล้วไอตรงเนี้ยไอปลดล็อก สมมตินะ เราเติมไปแล้ว แล้วไอตรงเนี้ยไอปลดล็อก เราออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับ แล้วมันจะปลดล็อกให้นะ บางทีมันติดบั๊กติดแหลกอะไรเงี้ย ออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับ แล้วก็จะซื้อได้ชุดนี้นะ แล้วก็ของในฟาร์ม อันนี้ก็มาดึกหน่อยนะ ห้าทุ่มแล้ว หมวยตามข่าวชายแดน หมั่นไส้เขมรเยอะแรงมากมาย ชุดผู้จัดการฟาร์ม อ่า ยังเหลืออยู่ เราซื้อไม่ครบนะครับ อันนี้แนะนำให้ซื้อให้ครบนะครับ เนี่ย อันนี้ชุด status ด้วย เนี่ยนะ ชุด status ด้วย แล้วก็ชุดคินี่ อันนี้สำคัญนะครับ ชุดคิก็ต้องทยอยซื้อนะครับ ตอนนี้ วันนี้ของใหญ่ยังไม่ได้ซื้อเลย ของในฟาร์มไม่ขาดค่อนข้างเยอะนะ ดูแล้วโต๊ะนี่ราคาไม่เท่าไหร่ก็ยังซื้อไม่ครบนะครับ เก้าอี้ที่ยิ่งแล้วเลย <laughs> อันนี้ซื้อแต่ทองแล้วมั้งเนี่ย ก็ต้องทยอยซื้อนะครับตรงนี้ โอ้โห ว่างบอแบเลย เนี่ยว่างบอแบเลย นี่ครับ มันจะตามเขาไม่ค่อยทันนะครับ ถ้าเราไม่ซื้อนะ ก็ดูตามกิจใช้เพชรนะครับค่อยซื้อ เนี่ยเหลือเยอะเลย ไปต่อได้อีกเพียบเลยเนี่ย ทีมก็น่าจะยังซื้อไม่ครบมั้ง ใช่ไหม อ่าเนี่ยทีมก็ยังไม่ได้ซื้อเลย ของในฟาร์มขาดเยอะของในฟาร์มขาดเยอะ แล้วก็ทีนี้ อ่าเขา request มาเรื่องดูของนะจะดองของอะไร ก็เดี๋ยวดูที่ทำไปก่อนว่าทำอะไรไปบ้างกลางเกมคงไม่ต้องดูเส้นทางฝึกฝนแล้วเนาะ ไปดูสร้อยแซด อ่ามาไวใช้ได้สร้อยแซด ก็เล่นที่วงนี้ก่อนนะครับถ้าเล่นนกวายนะไอ้ตัวนี้มันเป็นธาตุมืด นะ ส่วนธาตุบินธาตุบินมันจะเป็นวงสุดท้ายนะครับตอนนี้ก็เน้นอัพธาตุนี้ไปก่อนสำหรับนกวายนะ ก็ดูตามธาตุตรงนี้นะครับถ้ายังอัพไม่เต็มนะมากดดูได้ว่ามันเพิ่มธาตุอะไร เราก็เอาให้มันตรงกับ ธาตุที่เราเล่นนะครับ จะไปอัพสเปะสปะนะครับตรงนี้ มันจะได้ผลดีกว่า อัพไปทีละวงนะครับ แล้วก็อ่าดาวปรารถนา อ่านี่ได้อีกสองวงนะครับไม่นับเลคูซ่านะ อีกสองวงนี้อันนี้ดองชิปทองไว้นะ ไปเรียกไอเนี้ยมันจะใช้ปิกาจูกับมาคาโดนะครับไอด่านนี้นะ แล้วก็ไอ ลิซาดอนน้ำลายยืด ลิซาดอนเอเนะครับตัวนี้ อันนี้ใช้จิตวิญญาณกับมากิน่า ก็ลองเพจไว้เปิดแท่นนะครับแท่นหนึ่งก็คุ้มอยู่แหละ เอาไว้ละลานนอกเซิร์ฟนะครับ อันนี้ก็พอใช้ได้ เน้นเลือดเนาะกับ เอ ที เค ก็โอเคครับไม่ ไม่ขี้เหร่ อ่าพันกว่าโอเคครับ อ่าไอตัวนี้ยังไม่ได้ทำอีกนะยังไม่ได้อีโวมาอีกเหรอ ไอตัวนี้ด้วย น่าจะเหลือหลายตัวอยู่นะเนี่ยไอตัวเมกา ก็ดูใน book นะครับดูใน book โหนี่เหลือเยอะเลย book น่าจะว่างอยู่เยอะนะครับ เราจะไม่นับตัวร่างทองกับร่างแดงนะเนี่ยพวกตัวเมกาพวกเนี้ยเหลือเยอะเลย แล้วก็ตัวที่มันมีให้จับกับชิปแรกกันเนาะ ก็ทยอยสะสมไปครับ จะสุ่มมาเลยจะแลกมาก็ได้หลักเลยดูที่สัมพันธ์เราก่อนเนาะ แล้วค่อยสะสมแต่พวกนี้มันสมควรจะต้องได้อะเนี่ยอย่างตรงเนี้ย มันสมควรจะต้องไปได้แล้ว นะครับ บุ๊กขาดเยอะอยู่ครับ ก็เที่ยวจับแล้วก็อีโวล่างนะครับ บุ๊กขาดค่อนข้างเยอะ ขาดเพียบเลยแหละ เนาะค่อยๆทำไปนะครับสำหรับบุ๊ก ว่างก็มาทำมาเก็บสะสมเอานะ แล้วมันจับได้แล้วก็อีโวได้นะครับ ขาดเยอะอยู่ขาดเยอะอยู่ นี้เราจะไปดูทีมแล้วนะเริ่มเจาะทีมแล้วนะไอ้ไปดูตุ๊กต้องดูทีมก่อนเลยเนาะแล้วค่อยไปดูตุ๊กตา อันนี้เล่น บี ดับเบิลยู มานะครับเป็นแล้วก็ทีมบิน นกวายแดง จริงๆทีมบินเซตเนี้ยผมก็เล่นอยู่นะใน ไอ ดี หกสามแปดก็ไปดูรีวิวได้นะครับ ผมจะ main ให้โฮโอเป็นตัวแบกทีมนะครับส่วนนกวายเป็นตัวเสริม damage มันก็พอหวังพึ่งได้แหละนกวายนะ ของผมมันจะเป็นแค่ร่างมัด แต่โฮโอเป็นโฮโอแดงใด อย่างที่บอกว่าใช้โฮโอแบกนะครับแล้วก็ใช้นกวายเป็นเสริม นกวายถ้าจะให้มันสะท้อนต้องใส่อาวุธอ่านี่อันนี้แล้วก็ต้องทำดาวด้วย ฟิวชั่นได้ผลค่อนข้างเยอะนะครับ อ่านี่ใส่ขอพรโอเคเอาไว้แบกด่านวานได้ ก็สำหรับปั้นนกวายนะครับ อ๋ออันนี้ damage น้อย อันนี้อัด damage เข้าไปอีกหนักๆเลยครับอันนี้เข้าใจแหละว่าน่าจะถ่ายมา ใช่ไหม อ่าถ้าเป็นสองสายเนี่ยผมว่าเอาไปใส่ไอ้นี่ยูโนซะดีกว่านะครับถ้ามันเป็นสองสายเนี่ยนะ ดังนั้นก็อ่า จะเสียดาย speed speed อัดไปเยอะแล้ว แต่มันทำไปแล้วเนาะ ก็ต้องไปต่อครับอัด damage อัดแค่สองเส้นพออัด damage กับ speed speed นำอย่างเงี้ยโอเคแล้วนะครับแต่ damage damage ขาดเยอะ ความสนิทร้อยสิบเจ็ดอันนี้ถึงจะเอาไปใส่ฟาร์มไปเนาะอันนี้โอเคถูกต้อง damage เพิ่งจะห้าแสนเอง อันนี้ควรจะไปสักแปดเก้าแสนแล้วนะครับมันจะเห็นผลชัดกว่า รี skill ดีกว่าของผมอีก <laughs> เพราะผมอันนี้ยังเป็นม่วงอยู่เลยเนี่ยนะที่เล่นอยู่นะที่ว่าแรงๆยังเป็นม่วงอยู่เลย ก็ข้อดีของนกวายนะครับมันจะเป็นตรงนี้ passive มันจะเพิ่ม damage เพิ่ม speed ค่อนข้างเยอะนะครับตอนเริ่ม turn นะเนาะดูตรง passive มันด้วยนะผมขี้เกียจอ่าน อันนี้มันตึกแล้ว แล้วก็ตรงนี้ อ่า อ่าให้ทำแบบนี้นะครับถูกต้องแล้ว up ไปทีละวงนะครับก็จะมีวงนี้วงแรก เอช พี วงที่สองจะเป็นโจมตีมั้ง ใช่ไหม วงที่เพิ่มโจมตีอะ status รวม ช่องที่สอง อ่านี่เพิ่ม up ช่องที่สองนะครับเพิ่ม damage skill ทั้งทีม แล้วก็ค่อยมาช่องสุดท้ายช่องสุดท้ายอ่ะมันจะใช้กระป๋องแป้งค่อนข้างเยอะกว่ากัน เห็นนะอันนี้ใช้หลักร้อยเลย เพราะงั้นเราอัพช่องสองก่อนนะเพิ่ม damage มันเพิ่ม damage ให้ทั้งทีมนะครับ ติด skill อ่าอันนี้ก็โอเค เพราะส่วนใหญ่ของนกวายเนี่ยผมจะใช้ต้านธาตุนะ ดูในช่องได้แนวทางใส่ไอ้นั่นนะ อันนี้ใส่โกดห้าสิบเลยเนาะ ก็โอเคครับดิสไม่ต้องแก้ นะครับดิสไม่ต้องแก้แบบนี้เลยสวยแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่ธาตุหินด้วย ไอ้ต้านธาตุหินด้วย โอ้โอ ใส่รวบรวมก็โอเคอยู่ แต่รี skill ขาดเยอะ รี skill ยังขาดเยอะอยู่นะครับ เทคนิคลับอะ โอเคเต็มแล้ว นี่ใช้คีอันนี้เหมือนจะปั้นโฮโอไปทาง buff ใช่ไหม buff กับ tank จริงๆโฮโอผมแนะนำให้ปั้นเป็น buff กับ damage นะครับ ก็ถ้าจะ buff มันก็ต้องใช้ speed ใช่ป่ะ ก็เดี๋ยวอนาคตอะไอ้ bug ที่ว่ามันอมตะ turn แรกอะมันจะถูกแก้น่าจะอีกประมาณสอง patch นะครับ ประมาณนั้น ถ้าเกิดเราไม่อัด speed เลยอะมันจะต้องลำบากแน่ๆแหละ จะถามว่ามันลำบากมากไหมก็ไม่นะครับ เพราะมันมีต้านการตาย นะครับ ก็ถ้าไม่โดนนอกรอบจริงก็ ไม่น่าจะมีผลสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ว่า speed เราได้สวนเขาหรือเปล่าเขานอกรอบเราหรือเปล่า จะอยู่ที่ตรงนั้นมากกว่านะครับ ถ้าเราไม่อัด speed เรา ไต่ท้องแน่ๆนะครับ เพราะงั้นอัด speed ไว้ อย่างน้อยก็ให้มันยื้อนกวายไม่ให้มันตายเร็วนะครับ ส่วนยักษ์ ยักษ์นี่ไม่ต้องไปอัดอะไรมันเลย ปล่อยมันเลยนะครับ ทำให้ถึกก็พอ ใส่ไอเนี้ยโอเคแล้ว ประดับก็ใส่เป็นถึกสาม turn ก็ได้นะครับ อ่าถึกสาม turn มีไหม ไม่มีน่าย่อยหมดแล้ว เพราะยักษ์ส่วนใหญ่เนี่ย ที่ผมเล่นทีมบินอยู่นะ จะอาศัยแค่ buff มันรัด turn มาอยู่แล้ว เพราะงั้นไม่ต้องอัด speed นะครับ มันรัด turn มา buff อยู่แล้ว buff ทีเดียวแล้วก็ปล่อยตายไปเลย นะถึงว่าไม่ต้องไปอัดอะไรมันเยอะ ตัวยักษ์เนี่ยนะ แค่ให้มันพอยืนได้พอแล้ว ถ้าเกิดว่ามันเกิดตายขึ้นมา เราไปใช้ตัวช่วยมิววายแทนนะครับ เดี๋ยวดูจัดทีมก่อน พันธมิตร เนี่ยอันนี้ควรจะจัดอย่างนี้นะครับ มีวายให้ไปอยู่ข้างบน ไอเนี่ยมันจะต้องเน้นถึก ถึกมากๆเลยอันนี้แต่ตัวมันจะถึกอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องอัดเยอะเหมือนกัน ใส่เซตถึกเหมือนกันนะครับสำหรับอีธาน แค่ยืนยื้อเฉยๆอะแค่นั้นละพอแล้ว นะครับ ใส่แบบนี้นะ อันนี้ใช้คีเดียมก็โอเคเลย อย่างที่บอกแล้วครับป้าที่บินปล่อยให้ยักษ์มันตายไปเลยนะครับ อัด damage ตัวไหนก็ได้จะเป็นโฮโอก็ได้เป็นนกวายก็ได้นะครับ ให้มันออกตัวก่อนเพื่อที่จะดึงยักษ์มาเปิดปั๊บนะครับ นะ การใช้ก็จะประมาณนี้ มาถึงเรื่องประดับอันนี้ใส่เซตแดงจะรีบล้างอมตะใช่ไหมอันนี้เข้าใจอยู่ อ่า อันนี้มันจะไปทางแท้งนะมันจะหวังพึ่ง damage ไม่ค่อยได้นะ เซตหลบอะนะ แต่ของผมอะถ้าไปดูในหกสามแปดนะผมใช้เป็นเพิ่มโกดนะครับ อาศัยให้มัน ulti เร็วๆเพราะ ulti มีการตายใช่ป่ะ ไม่ได้หวังพึ่ง damage อะไรมาก damage ก็คือผมจะอัดไป หนักๆเลยที่ให้ดูว่าไปถึงล้านแล้ว ประมาณนั้นนะ ก็จะใส่ ulti ให้มันถึกขึ้น เพราะ ulti มันจะมีต้านตายใช่ป่ะอัด speed แล้วก็อัด damage เท่านั้นนะครับ เซตหลบ เสียดายทำละไอ้โบแดงไปแล้วเนาะ อ่ะนี่โอเคอยู่ นี่น่าจะโยกไปเสียดาย อ๋อแล้วยังไม่ครบ อันนี้ผมว่าใส่เพิ่มโกจะดีกว่า เอาเพิ่มโกมันจะมีเพิ่มคีด้วยไง นะ อ่าเนี่ยความเสียหายคีบวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ทุกทุกครั้งที่ได้รับความเสียหายที่โดนโจมตีนะจะเพิ่มคี เพิ่มโอกาสตีคี สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือสูงสุดได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็คือแทบจะติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะแต่ทีเนี้ยโฮโออ่ะมันมี buff กันตายใช่ปะ มี buff อมตะ โดนตีมันก็สะสมคีไปเรื่อยๆใช่ไหมอ่ะตรงนี้แหละผมถึงแนะนำให้ใส่เป็นเพิ่มโกดจะดีกว่านะครับ น่าจะดีกว่าเซตหลบแหละผมว่าเพราะโฮโอมัน มันเน้นหลบไง ไอเซตหลบอะผมว่าใส่พวกทัดมืดอะ มันจะหลบดีกว่านะครับ อย่าง skill อันนี้มันจะเป็นลดฮิตใช่ป่ะ อ่ะลดฮิตตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่เซตหลบก็ลบฮิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ใช่ป่ะ มันก็จะหลดพุทวัดพุทวัดเลยมันก็จะตายยากขึ้นอีก ก็เดี๋ยวไว้ค่อยแก้กันนะครับประดับเพราะประดับดูแล้วมียังไม่เยอะเท่าไหร่ ก็พยายามสะสมให้มันครบ ครบเซตก่อนนะครับยังไม่ต้องรีบไปรวมนะอันนี้หมดไปกับบัวแดงเยอะนะเนี่ยใช่ไหมดังนั้นบัวแดงหยุดไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องทำต่อ สะสม ทองดำให้ไม่ครบเซตแล้วเอามาใส่ให้ครบทุกตัวก่อนนะครับ เนี่ยอันนี้อยากได้เซตแม่นไอเซตไอเนี่ย เซตถึกสาม turn นะนะ เซตถึกสาม turn ก็จะเป็นอันนี้ นี่อันนี้ ลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราบวกเต็มร้อยแล้ว ก็จะลดความเสียหายได้สาม turn เลยนะที่เรียกว่าเซตถึกสาม turn อะ พอลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สาม turn นะครับตรงนี้เอามาใส่ตัวเนี้ยพอเลยแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลยขึ้นมาเท่านั้นพอ จบเลยนะครับ อันนี้ใส่อันนี้ก็โอเคแล้วจะใส่เป็นท่อนฟืนก็ได้แต่ท่อนฟืนมันต้องเอามาใส่ให้โฮโอใช่ไหม อ่ะ อันนี้ก็ต้องเตรียมขึ้นดาวนะครับ อันนี้สุ่มฟุกได้มาใช่ไหม รวมฟุกได้มา โอเคครับไม่ขี้เหร่ครับไม่ขี้เหร่ น่าห่วงของประดับนี่แหละ อ่าโอเคเต็มแล้ว อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า <coughs> เจ้าของไอดีเขาอยากจะมีนกวายเต็มตัวหรือเปล่า แต่บอกเลยถ้าจะมีนกวายอ่ะเปลืองของเยอะครับเพราะตัวมันบางโคตรเลยนะ เนี่ยอันนี้ก็ยังบางอยู่เห็นปะ เลือดแค่สองล้านกว่า ตัวมันบางโคตรเลยเมนมันค่อนข้าง ยากนะครับ ถึงต้องอาศัยเร็วเข้าว่าเพื่อที่จะตีนอกรอบเขานะครับแต่อันนี้โชคดีที่ว่ายักษ์เขียวอะบับยักษ์เขียวอะมันจะเพิ่ม speed ด้วยใช่ปะ มันจะเพิ่ม speed กี่เปอร์เซ็นต์นะ จำไม่ได้ อ่าเพิ่ม speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็จะทำให้ไอ้ตัวเนี้ย เร็วขึ้นถึงว่าอัด speed ตัวเดียวพอเลยเพื่อให้ยักษ์เขียวเปิด buff แล้วก็ปล่อยตายได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวช่วยมีวายที่แนะนำไปเมื่อกี้นะ อ่าผลของมันอยู่ไหนวะ ถ้าเราใส่เต็มแล้วนะฟื้นฟู เอช พี โปเกมอนทั้งหมดเพิ่มโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโอกาสเคลื่อนไหวได้อีกครั้ง มีผลสามรอบ นะครับ ก็ถึงเราจะไม่ได้ buff จากยักษ์เรายังได้ buff จากไอ้ มีวายนะครับ เดี๋ยวเราจะปิด job ได้แหละคิดว่านะ อ่าลืมดูดิส อย่างที่บอกนะครับไอ้ยักษ์เนี่ย ไม่ต้องปั้นเยอะเพราะงั้นดิสก็ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับเราไปใส่ทีมสองไปเลย เนาะ ยักษ์เอาเท่านี้พอเลยครับไม่ต้องไปทำอะไรต่อแล้ว ดิสนะนะไปทำตัวอื่นเลย นะครับ อันนี้ใส่รวบรวมให้มันอีกสักอัน สำหรับ บี ดับเบิลยู กับ กับกับยูโนเนี่ยนะ บี ดับเบิลยู ถ้าเป็นร่างม้าที่เอามายิงกับยูโนนะต่อให้เป็นไดแม็กก็เถอะ เราอย่าไปหวังพึ่ง damage บี ดับเบิลยู นะครับให้หวังพึ่ง damage ที่ไว้นะ เพราะงั้นไอ้สองตัวเนี้ย แค่เอามายืนเฉยๆนะครับย้ำย้ำชัดๆอีกทีแค่เอามายืนเฉยๆเพื่อที่จะอวยยูโนนะครับเพราะ passive ยูโนก็คือมันจะต้อง ยืนกับ บี ดับเบิลยู เพื่อที่จะเพิ่ม status ของตัวมันเองนะทั้ง speed เลือดโจมตีนะครับแค่เอามายืนเฉยๆเท่านั้นก็พอที่แนะนำให้ทำไดแม็กก่อนนะสำหรับ บี ดับเบิลยู นะ กับคำถามที่ว่า อันนี้เจอบ่อยมาก ทำร่างแดงก่อนได้ไหม แล้วค่อยกลับมาทำไดแม็กหรือจะทำไดแม็กก่อนดีแล้วค่อยมาทำ ร่างแดงทีหลัง ผมอธิบายอย่างนี้นะถ้า ยืนกับยูโนให้ทำไดแม็กไปก่อนนะครับแล้วเราไม่ต้องอัดอะไรเยอะใช้สมุด ขึ้นไดแม็กเท่านั้นก็พอ พอไดแม็กอะ ทำไดแม็กแล้วอะเลือดมันจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับทั้งสองตัวเลยเนาะพอเลือดมันเยอะแล้วใช่ป่ะ มันก็จะมาเสริมให้ยูโนเองเพราะยูโน passive ยูโนมันเอาเลือดของ บี ดับเบิลยู มาคิดเป็น status นะครับตรงนี้มันจะได้ผลตรงนี้อันนี้คืออย่างหนึ่งนะนะ แล้วทีเนี้ยเวลาเราจะขึ้นร่างแดงใช่ไหม ถ้าเกิดเราขึ้นร่างแดงไปแล้วอะ ยูโนอะมันจะไม่ได้แล้วนะเพราะร่างแดงมันไม่ใช่มาร์ทแล้ว นะครับยูโนมันจะไม่ได้ status จาก ไว้แล้ว แต่ถ้าอยู่ตัวเดียวถ้าเป็น แดงไดอะ ไปดูในคลิปเก่าๆผมอะมันยังได้ status อยู่นะถ้าเป็นแดงไดนะแต่ถ้าเป็นแดงอย่างเดียวผมไม่แน่ใจว่ามันได้หรือเปล่า นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย book ตรงนี้ หน้าไดแม็กนี่นะครับเราจะมี book หน้ามาร์คไดนะอันนี้มาร์คได แล้วก็แดงไดนะครับถ้าเกิดเราขึ้นแดงไปเลยนะ มันก็จะได้ แค่นี้ แค่แดงไดนะครับอันนี้หมายถึงว่าอ่าเราไปไดแม็กที่หลัง นะมันจะได้แค่ช่องนี้ ช่องนี้จะไม่ได้นะครับ อันนี้เพิ่มเลือด หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ เห็นไหม แล้วทีเนี้ย เราพลาดตรงนี้ไปแล้วใช่ป่ะ ถ้าเกิดเราจะกลับมาเก็บนะ จะต้องทำตัวใหม่ขึ้นมาเลยนะครับเพื่อที่จะเก็บแต่ทีเนี้ยมันก็จะเหลือใช้ใช่ไหมก็ต้องเอาไปย่อยก็คือเสียเปล่าสมุดพันห้าถ้าเกิดว่าเราจะเก็บมากลับไปเก็บนะ เพราะงั้นเราอดทนสักหน่อยดีกว่า ทนเล่นยูโนไปก่อนนะครับ ให้ บี ดับเบิลยู มันอวยยูโนไปก่อน ถึงได้แนะนำให้ทำไดแม็กก่อนสองตัวนะครับ นะ ก็ทีมสองมันต้องอะไรมาก ตอนนี้ที่จะ ทำจริงๆก็คือขึ้นมาร์ทเก็บชิปขึ้นมาร์ทไอตัวนี้นะแล้วก็หาประดับเซตถึกสาม turn มาใส่ให้อีธานก่อนนะ แล้วก็อ่า ระดับ โอ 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 มันจะใช้สมุดแล้ว นะครับ สมุดเราก็เอามาทำไดแม็กกับไอ้ร่างแดงเลยนะมันใช้อีกประมาณ ห้าพัน นะครับไอ้ที่กับอัพเต็มแล้วมันก็จะใช้อยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าสำหรับไดแม็กนะ แล้วก็สมุดอีกเอ้ไอ้ร่างแดงอีก สามพันห้าร้อย ก็ตกประมาณ สี่พันแปดร้อย สี่พันเก้าร้อย ประมาณนี้นะครับ บัตรที่สี่ อ่าโอเค บัตรที่สี่ อ๋ออันนี้ไม่มีที่รี โอเค แล้วสำหรับ บี ดี ดับเบิลยู ยังไม่ต้องไปรีอะไรมันนะเอาเท่านี้เอาเท่าที่มีนะครับเดี๋ยวไว้รออีกทีตอนร่างแดง ดีกว่านะครับ จะได้เสียตั๋วทีเดียว ใช้แบบนี้ไปก่อนเพราะงั้นมันก็ใช้แค่ยืนหล่อๆได้เฉย อวยยูโนไส้แตกนะครับประมาณนั้นนะ สำหรับเซตทีม เอาละทีนี้เราก็จะไปดูตุ๊กตากัน ถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับอาจจะไปไวสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่มืด อ่ะอันนี้เจอเลยเล่นไม่ครบ แล้วนกวายของผมอะมันใส่ทันเดอร์เนาะ แล้วก็ damage ไปล้านล้านสี่ล้านห้าแล้วมั้ง น่าจะประมาณนั้นนะครับ speed ก็ไปสามล้านกว่าแล้ว พอเข้าไปจริงๆมันก็ เอ้ย speed มันสามแสนกว่ามั้ง พอเข้าไปสู้มันก็จะตกประมาณเก้าแสนหรือล้านหนึ่งเนี่ยนะประมาณนี้นะ จะบอกเราเจอเดนซี่จะทำใจ <laughs> ถ้าแรงไม่จริงนะเจอเดนซี่เดี๋ยวหกเครื่องนะตีไม่ลงเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันได้ตีทะลุป้องกันไง ถ้าตีทะลุป้องกันได้แล้วโอเคเลยแหละ ผมถึงได้ใส่ทันเดอร์เผื่อได้กระแทกนิดหน่อย แต่ก็ติดป้องกันอยู่ดีแหละ แพ้ทางจริง นกวายกับเดนซี่นะ ต้องอาจแบบเยอะมากๆเลยอะมันถึงจะเอาเดนซี่ลงได้นะ ก็ บี ดับเบิลยู ก็แพ้ทางเดนซี่นะครับถ้าเจอเดนซี่ถึกจริงๆนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ตีข้ามป้องกันเนาะ อันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับทีมสามแนะนำให้ทำเป็นทีมที่ตีเดนซี่ได้นะครับ ใต้ดินก็พอตีดินซี่ได้แหละ เพราะมันมีคิดตามเลือดใช่ปะล่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งไอ้พวกลบเกาะ พวกตีข้ามป้องกันอะไรพวกเนี้ย ดินซี่แพ้หนักๆเลยก็คือแพ้ธาตุเหล็กนะครับ แต่ตัวผมไม่ได้เล่นธาตุเหล็กนะ ก็น่าจะมีเท่านี้เนาะ อันนี้ก็แค่ยืนเฉยๆ ไม่ต้องไปขึ้นมาร์ทมันก็ได้ เอาไว้ตัวสุดท้ายเลยตัวเนี้ย ไม่ต้องรีบนะครับ เราทำทีมหนึ่งกับทีมสอง ทีมสามก็แค่ขึ้นมาร์ทอะไรตรงนี้พอ เนาะ ใบแม็กก็เอาไปถมถล่มใส่ โฮโอกับไอ้ นกวายไปเลยนะครับ อ่ะทีนี้เราจะไปดูตุ๊กตาแล้วนะ ยี่สิบห้านาทีแล้วเนี่ย มัวแต่โม้เรื่องทีม ไฟบินบินบินโอเคสวยนะเนี่ย โอ้โหสวยโคตรเลย บินทั้งนั้นเลย โอ้โห สมควรแล้วครับที่มีนกวาย <laughs> มีบินกับความมืดเพียบเลยนะ สมควรแล้วสมควรแล้ว สวยโคตรสวยโคตร เรียน speed เนาะ อันนี้ยังเป็นโจมตีอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวไว้หาโจมตีกับ speed แล้วกัน อันนี้เป็น เอ พี ซี ไม่ตรงใช่ไหม ให้เลือกใส่ถูกนะ เพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นสาย ที่เราใช้มันจะเป็น เอ ที เค ใช่ป่ะ ก็เลยเลือก เอ ที เค มาใส่ ไม่ใส่อันนี้ ถึงจะเป็น speed ก็จริง แต่มันเป็น เอส พี ซี ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการ speed เราก็โยกอันนี้มาก็ได้ เพื่อที่จะไปให้ไอ ยูโน นะครับ เอา damage ไปให้ยูโน แล้วก็ speed จะได้ทั้งยูโนได้ทั้ง บี ดับเบิลยู แล้วก็ ได้ทีมบินเราทั้งทีมเลยนะครับ ตรงนี้ แต่ damage มันจะได้แค่ ยูโนกับ ไว้ อ๋อได้ยักษ์อีกหน่อย แต่ยักษ์มันหวังพึ่ง damage ไม่ได้อยู่แล้วไง ใช่ปะ ก็ค่อยๆหาเปลี่ยนไปนะครับ เน้นไปที่ speed นะครับ จะสวยสวยอยู่ ไม่ขี้เหร่ครับ ไม่ขี้เหร่ สวยกว่าของผมอีก <laughs> ได้ speed มาเพียบเลยนะ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรครับ ไปเรื่อยๆ อ่าโอเค ตรงนี้ถูกต้อง ตรงนี้ยังไม่ต้องไปรีบอัพมัน ไปของเสียก่อนแล้วค่อยมาอัพ เพราะตรงนี้ส่วนใหญ่ มันเป็นแบบช่วยกันตีอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ อัพไอ้พวกนี้ให้มันตันไปก่อน เน้นไปที่ speed นะครับ เหมือนเดิม แล้วเราก็ค่อยมาอัดเป็น เอ ที เค เนาะ เอ ที เค อยู่ไหนอะ อ่ะ อันนี้เราค่อยมาอัดเป็น เอ ที เค ถูกต้อง ถูกต้อง ก็สำหรับไอดีที่น่าห่วงอย่างเดียวก็คือ ประดับนะครับ ประดับเน้นๆเลย อ้อมีอีกอันหนึ่งก็คือของไอ้ฟาร์มที่ยังขาดอยู่เยอะนะ ทีนี้ก็เขาถามที่ว่าจะดองอะไรดี ก็บอกไปแล้วเนาะ สมุดกระชิบ ดองไว้ทำ อย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะครับ สมุดเก็บไว้ทำโฮโอนะครับ ชิปเก็บไว้ทำอีธาน นะครับ ประมาณนี้ ส่วน บี ดี บิว ก็ปล่อยไปก่อน ทำทีมแรกให้มันสุดไปก่อนนะครับ แล้วค่อยขยับมาทำทีมสอง step มันจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเกิดเราข้าม step เรามาทำ บี ดี บิว ก่อนอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ แล้วทีมดักเราหยุดไว้อย่างเงี้ย เวลาเรายืนในเซิร์ฟอะมันก็จะลำบาก ใช่ไหม เพราะงั้นเราต้องทำทีมในเซิร์ฟให้มันสุดก่อนนะครับ เราค่อยไปทำทีมที่จะออกไปละลานนอกเซิร์ฟเนาะ ถ้าเกิดว่าของเรากระจายไปอย่างเงี้ย มันก็จะไม่โหดสักทีมนะครับ อันนี้เตือนไว้นะ ประมาณนี้ อาชีพมันก็จะเหลืออยู่แค่อันนี้แหละ รี skill กับขึ้นมาร์ท แต่แนะนำให้ขึ้นมาร์ทก่อนมันจะได้จบทีมสามไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับผม หรือถ้าสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมทักมาถามได้นะครับ คลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม